Welcome back to Channel Mercedes G-Wagon สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่ทุกคนรอคอยของตำนาน SUV สุดหรูที่ครองใจแฟนๆ มายาวนานกว่า สี่สิบ ปียังคงรักษาเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมแข็งแกร่ง ที่เป็นซิกเนเจอร์มาตลอด แต่ครั้งนี้มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับเสน่ห์ดั้งเดิม ได้อย่างลงตัวตั้งแต่แรกเห็นก็สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม และพลังดุดันไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความคมชัด และความสว่างในทุกสภาพถนนกระจังหน้าแบบ สาม แถบแนวนอน พร้อมโลโก้ สาม แฉกขนาดใหญ่กลางเด่นชัดบอดี้ยังคงใช้เส้นสายเหลี่ยมคมชัดทุกมุมเหมือนเดิม แต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูเรียบหรูและลู่ลมมากขึ้น เส้นโครเมียมรอบคัน ช่วยเพิ่มความหรูหรา และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษ ที่ออกแบบมาเฉพาะรุ่นนี้ยางแบบออฟโรด พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวกันชนหน้า และหลังเสริมความแข็งแรง พร้อมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถหลังคายังคงเป็นทรงเหลี่ยมสูงโปร่งแต่เพิ่มรางค้ำแบบใหม่ ที่รับน้ำหนักได้มากขึ้นเหมาะกับการติดตั้งอุปกรณ์ เสริมสำหรับการเดินทางไกลหรือท่องเที่ยวกลางแจ้ง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราระดับเรือธงเบาะนั่งหุ้มหนังแน่นคุณภาพสูงเดินตะเข็บ ด้วยมือให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกสัมผัสเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและฟังก์ชัน นวดเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบายพื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขึ้น และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มความจุได้ระบบไฟ Ambient Light รอบ ห้องโดยสารเลือกปรับสีได้มากกว่า หกสิบสี่ เฉดเสริมบรรยากาศภายในให้หรูหรา และผ่อนคลายแผงคอนโซลกลาง ใช้วัสดุอลูมิเนียมผสมลายไม้ แท้ให้ความรู้สึกหรูและทันสมัยหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเชื่อมต่อระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ รุ่นล่าสุด รองรับการสั่งงานด้วยเสียงแบบภาษาไทย การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Burmester ให้พลังเสียงคมชัด รอบทิศทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมสัมผัสและแป้น Paddle Shift ใต้ฝากระโปรงของ Mercedes G-Wagon สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo สี่ ศูนย์ลิตรให้กำลังมหาศาลกว่า ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุดกว่า แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะ สี่ เอ็ม เอ ที ไอ ซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กม ชั่วโมงเพียง สี่จุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติ เอ เอ็ม จี Ride Control ให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรดอย่างมั่นคง พร้อมระบบล็อกดิฟทั้ง สาม ตำแหน่งสำหรับการลุยในพื้นที่สมบุกสมบันไม่ว่าจะเป็นโคลนทราย หรือหิมะก็เอาอยู่หมด ด้านระบบความปลอดภัยก็จะเต็มตามมาตรฐาน Mercedes ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบครัน ทั้งระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน พร้อมหยุดและออกตัวอัตโนมัติระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องรอบคันความละเอียดสูง พร้อมมุมมอง สาม ดี เซนเซอร์ช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมการลงทางชัน ราคาของ Mercedes G-Wagon สองพันยี่สิบหก ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นราวๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ หก สาม ล้านบาทไทย แต่หากนำเข้าแบบ grey market เข้ามาในประเทศไทย ราคาก็อาจพุ่งสูงเกิน สิบห้า ล้านบาท ขึ้นไปตามออปชั่น และภาษีนำเข้าแม้จะมีราคาที่สูงแต่ก็เป็นที่ต้องการของกลุ่มคนที่มองหา SUV ที่ทั้งหรูหรา สมรรถนะสูง และเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะ การขับขี่ของ G-Wagon สองพันยี่สิบหก นั้น ให้ความรู้สึกมั่นคง และทรงพลังทุกครั้งที่กดคันเร่งเสียงเครื่องยนต์ วี แปด ที่กระหึ่มอย่างมีเอกลักษณ์สร้างความเร้าใจทุกครั้งระบบเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมแม้จะขับที่ความเร็วสูง ก็ยังคงเงียบและสบายระบบกันสะเทือนแม้จะถูกจูนมาให้ลุยได้เต็มที่แต่ก็ยังคงความนุ่มนวลเมื่อวิ่งบนถนนในเมืองเรียกได้ว่าเป็นรถที่สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัยในวันหยุด G-Wagon สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นรถที่สะท้อนถึงรสนิยม และไลฟ์สไตล์ของเจ้าของได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าห้างหรูในเมือง หรือขับลุยขึ้นดอยในต่างจังหวัดก็ยังคงดึงดูดทุกสายตานี่คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิก และเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างแท้จริง และยังคงรักษาความเป็นตำนานที่ไม่มีใครแทนที่ได้